แต่ในอดีตจนมาถึงปัจจุบัน
สวัสดีค่ะว่าสิบ่ได้ถ่ายคลิป
ขอน้อมสักการะด้วยความเคารพยิ่งขอโอกาสกราบนมัสการไปยังหลวงพ่อ
แม่แม่มา เฝ้าหลายแม่เอ้ย
ท่านพระครูวิสุทธิสิทธิคุณ
อย่าวางสัตว์ทั้งสี่เถอะ รูดซิปให้แน่ค่ะ
หลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดโขลงกา
อยู่ผู้เดียวรูดบ่ถึง
หลวงพ่อ
ก็เลยถือโอกาสทั้งใส่ทั้งได้ถ่ายคลิปพร้อม
รองเจ้าคณะจังหวัดสมุทรสาคร กราบนมัสการหลวงพ่อด้วยความเคารพยิ่งและขอโอกาสได้ใช้เสียงใช้ไมค์ถวายเสียงในงานประจำปีในปีนี้กราบนมัสการหลวง
จ้าใส่แต่ก่อน
เดี๋ยวมันต้องเอา
พ่อที่เมตตา
อ่ะ
เอาสกอตเทปมาติดอีกรอบกลัวมันไม่อยู่
และขอกราบนมัสการไปยังพระสงฆ์เถรานุเถระภิกษุ
ขอบคุณค่ะ โอ้เต็นท์เพิ่นแคบเลยเนาะบัดนี้เนาะ
สามเณรทุกทุกรูปในอารามแห่งนี้ และขอใช้เสียงนี้กล่าวคำว่าสวัสดี
แคบลงไปทันตา นั่นห้องน้ำอยู่ทางนั้นจ้ะทางนั้น
ไปยังท่านประธานไม่ว่าจะเป็นประธานชุมชนประธานจัดงานประธานทุกๆฝ่ายทุกๆส่วนและก็คณะกรรมการทุกๆท่าน
ย่างไปเลยอยู่ทางนั้น สามสิบนาที อีกประมาณ
ที่มีชื่อไม่มีชื่อใกล้จะมีชื่อและก็ไม่ออกชื่อ
อีกประมาณสิบกว่านาที พอดีเตรียมตัว บ่จ้ะบ่ติดข้างเวทีเลย
ทุกท่านทุกคณะที่มาร่วมด้วยช่วยกัน
ติดข้างเวทีเลย
ให้งานประจำปี นวัด
ย่างเห็นรถครัวก็อยู่หลังน่ะอยู่ติดรถครัวล่ะ
มาขอพรหลวงพ่อปู่ประจำปีพุทธศักราช
ยัง
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ตาม อะไรนะ
นี้
ไปเข้าห้องน้ำโอ้ยสวยจัง
ยาว เข้ามาในราตรีที่สามหรือว่าวันที่สาม
จ้ะ
แม่นั่นไงอันนั้นเป็นกุ้ง
ฉะนั้นแล้วอย่างที่ท่านอาจารย์ท่านบอกไว้
กิน ใจนี่
เหลืออีกไม่กี่นาทีเดี๋ยวสาวน้อยเพชรบ้านแพงจะส่งนางเอกหมอรำ
เดี๋ยวท้ายคลิปไปจะคลิปหนึ่งก่อนนะคะ
เบอร์หนึ่งของประเทศไทยในขณะนี้นะแฟนคลับแฟนเพลงทั่วประเทศ
โอ้อ่อนซ้อนเนาะ
ท่านจะมากราบไหว้จะมาขอพรหลวงพ่อ
ผู้ช่วยนี่ไม่ได้เรื่องเลยนะไม่เตรียมพร้อมเดี๋ยวเถอะ
นะที่อุโบสถแห่งนี้
โอ้เทวดาหน่อยบ่นะมาบอกเป็นตาดีใจ
ฉะนั้นแล้วในช่วงนี้สาธุชนนะครับที่อยู่บริเวณ
อ่อนซ้อนเนาะ แหล่ๆนี่นะเป็นเทวดาหน่อยนะ
รอบๆนะครับนะบริเวณลานภายในวัดนะก็คงจะได้ยินเสียงนี้ก็เรียนเชิญ
โอ้ อ่อนซ้อนเด้ เอ
ให้เข้ามาด้านในอุโบสถ
อ อู้หุบ
บางงานจังไหนโบกว่าตันเนาะ
นะใต้อุโบสถหลังใหญ่หลังใหม่แล้วก็หน้าอุโบสถ
นอนอู้หุบเลยว่าตะตะเวนตกดินมาโอ้ยผู้ดีไม่ผู้ใดถั่ว
ข้างอุโบสถ นะ บริเวณรอบๆงานเพื่อมาไหว้ขอ
ผิวเนียนๆกิ๊ก
ไผกับไผไผกับไผเด้อ
พรนะปิด
เออไปก็ไป
ว่าต้องเขากินแล้วมันคือนี่เว้ย
พ่อปู่
โอ้ย
พระพุทธรูปสำคัญประจำวัด
ว่าจะออกไปเลยเหรอเว้ย
เอามาหนึ่งก็บอกไปว่าผู้ใดวาง
พระพุทธรูปสำคัญประจำจังหวัดฉะนั้นแล้ว
เออแล้ว เฮ้ยมันมันบักเดียวกันบ่
สาธุชนแฟนคลับนะของน้องอุ๊งอิ๊งนะครับ
<laughs>
นี่
และก็ทีมงานนะสาวน้อย
ทำเองเนี่ย
โอ้
เพชรบ้านแพง
สวยก็ไม่เป็น
มีการ
นะครับนะเขาจะมา
ทำไม่เป็น
มีการพัฒนาเรื่องมาลงมาลัยแล้วนะทุกวันนี้เนาะ
กราบไหว้ขอพรหลวงพ่อ ตอนนี้แฟนคลับแฟนเพลง
ใช่ ไปล่ำใส่สิไปเบิ่งเด้อแม่ลูก
นะครับนะหรือว่าสาธุชนครับที่เดิน
ล่ำถวายวางไหน
จักบูคือกันน่ะ
ทางมาถึงใหม่นะกองบุญแม่ช่วยเขาเข้ามาครับในงานประจำปีนี้
หัวก็มาเด้ ฤดูกาลที่แล้วบ่ได้มาวัดโคกากนะหมู่
วัดใหญ่คักงามคัก
นะครับกองบุญแรกก็คือดอกไม้ธูปเทียนทอง
จ้ะวัดใหญ่แฮงศาลาบ่อู้สูง
ซ่อนคัก
นำมาริมาลาบุปผามาลัยครับนะเชื้อเชิญเจริญด้วยศรัทธา
แต่อากาศมันเย็นแล้วบ่อยากไปยืนอยู่โดน ออกมานอนอยู่ในเต็นท์ไปได้ก็ยังเย็นเลยลมพัดเข้าโอ้เย็น
สาธุชนได้เข้ามาบูชา กับคณะกรรมการผู้ใจดีเนาะ
คนมาไม่ได้เป็นโทษ
ที่อยู่
จ้ะนี่มันกันลมเลยกันลม
นะครับนะซ้ายมือของกระผมขวามือของท่านเข้ามาในโบสถ์จะมองเห็นนะครับนะมีดอกไม้ธูปเทียนทองมาริมาลาผามาลัยให้สาธุชนได้เป็นเจ้าภาพจะเป็นเจ้าของดอกไม้ธูปเทียนทองและกรรมการท่านก็จะให้โพเงินโพทองมาด้วย
แม่น้ำเข้ามาน่ะมัน เย็นไหล โอ้ยอย่ามางามเถอะยี่แม่
นะโพเงินโพทองวันนี้เปรียบเสมือนโพบิดรมารดานะเขาบอกว่าเป็นโพ
กองขยะ คือเห็ดเป็นแฮะ ผู้ได้สอน
นะคุณพ่อคุณแม่นะเปรียบ
ผู้ได้สอน
เออ
เสมือน
แม่ก็ได้ไปแล้วเหรอ
บิดรมารดาของเราวันนี้ท่านใดจะทำบุญบูชาคุณนะคุณพ่อคุณแม่ของเรา
ฮะ อะไร ออกไปแล้วบอก ยังไม่ครึ่งชั่วโมงเลย
เออ
ถวายเป็นพุทธบูชา
เดี๋ยวโอนให้บักลาก่อนงั้นน่ะ
นะครับเมื่อมาวันนี้ก็อย่าไปทิ้งอย่าไปขว้างอย่าวางไว้ที่ถาดนะท่านใดที่มีโพเงินโพทองก็อย่าลืมติดที่เบื้องซ้ายเบื้องขวาด้านหน้าโบสถ์
เดี๋ยวลืมโอนให้ลูกอีก พันห้า
เสร็จแล้วหรือ
นะใครรักคุณพ่อรักคุณแม่เขาบอกว่าลูกกตัญญู อย่าลืมติดทางซ้ายติดทางขวาเพราะเราได้เกิดมา นี้เพราะใครถ้า
ไปเร็วเนาะ
เนาะ
ไม่ใช่พ่อแม่ดังนั้นแล้ววันนี้มีโอกาสอย่าลืมครับนะทำบุญกันให้ครบจบกันให้ทั่ว
ให้อยู่เป็นล้านปูน แม่แม่ของไม่เอากับแม่ตุ๊กพันหนึ่งใช่ไหม
นะสาธุชนคนใจดี และก็ยังมีกองบุญอีกหลายกองบุญไม่ว่าจะเป็นผ้าป่าลอยฟ้านาวาสวรรค์
เดี๋ยวไปเอาใส่หางก่อน เดี๋ยวมาถ่ายใหม่
บักลาไปแล้วนะลูก
ปิดทองลูกนิมิตนะเก้าลูกแปดทิศ
เดี๋ยวมาถ่ายใหม่ถ้างั้นอ่ะเดี๋ยวไปเอาหางเอาอะไรก่อน
นะครับผูก
รองรองเท้าก่อน
โอเค
ผ้าสาม
โอเค
ก็ติไปแล้วก็ติไป
สีช่อฟ้าเดินทางมาครับขอบคุณทีมงานด้วย
เหลืออีกสี่นาที โอ้
นะครับที่ได้มาบอกบุญได้มาสร้างกุศลมาร่วมกับ
อันนั้นเดี๋ยวเขาเฮ็ดจั่งซี้ติ เขาเฮ็ดแบบนี้บ่
มันถึงว่าลงเมื่อกี้นี่มันหัก
ทางวัดโกกากซึ่งปีนี้ก็เป็นปีที่สองนะ
มันฮะ
ผลมันมาเรียบร้อยแม่แม่ก็เลยต้องเอามาจับใหม่
ครับ ที่ ได้มาถวายงานแด่หลวงพ่อพระปู่ของเรานะครับก็ขออนุโมทนาสาธุนะสายทานศรัทธาสาธุชนที่เดินทางมาถึง
โอ้ หมายถึงว่างาออกเฮ็ดไหม โอ้เมื่อยยังคักเลยว่าลำบ่หันบ่ได้ยินเสียงเจ้าของ
นะครับรับลานบุญลานกุศลนะครับ
เมื่อย
ของวัดโกกากแล้วกองบุญแรกคือดอกไม้ธูปเทียนทองมะลิมาราบุปผามาลัย
เทิงบ่ได้ยินเสียงเจ้าของเทิงได้ เทิงสู้กับเสียงเพิ่น
ถ้าอยากมาดิ
นะประคับประคองแผ่นทองประสิทธิ์ทององค์พระปฏิมาองค์หลวงพ่อนะครับนะหลวงพ่อปู่วัดโกรกกรากของเรานะครับพระพุทธรูปสำคัญประจำวัดพระพุทธรูปสำคัญประจำจังหวัดและก็
เออ เห็นแต่เขาใส่เนาะเราบ่รู้เราบ่เป็นผู้ชายเนาะ
หนึ่งเดียวในโลกก็คือ
อ๋อเพิ่งจะรู้มันเป็นก้านดอกก้านนั่น
วัดโกรกกรากของเรานะครับนะไม่มีใครไม่รู้จักหลวงพ่อฉะนั้นแล้ววันนี้ศิษยานุศิษย์สาธุชนทุกท่านครับเดินทางมาถึงแล้วนะครับนะ
แต่ละอันแต่ละเส้น เขาก็พันลงมาว่าติ มันเป็นขนอะไร ขนอะไรคะ
เรียนเชิญนะครับเดินทางเสียงกายไหลเข้ามายังอุโบสถนะครับนะหลังใหญ่
ขนอะไรขนเป็ดขนอะไรนี่แม่แม่
รู้ไหมว่ามันเป็นขนอะไร
นะครับนะหลายท่านหลายคนนะครับก็คงจะทราบดี
ไม่รู้ว่าเขาเอาขนอะไรมาทำ
นะริมแม่น้ำแห่งนี้นะอุโบสถ กำลังก่อสร้างอยู่
มันเป็นขนไก่ขนเป็ดแล้วขนนกกระจอก
นะครับนะก็เรียนเชิญเจริญที่ศรัทธาได้มาร่วมในกองบุญกองกุศลในการที่เราจะได้ร่วมด้วยช่วยหลวงพ่อ
ขนนกกระจอกเทศ เออก็บ่สังเกตจักเที่ยเห็นแต่เขาใส่เนาะ
สร้างโบสถ์นะครับหลังนี้ให้แล้วเสร็จ
มันก็หัวมันเป็นอันนี้ไปอันนี้มันเลยเนี่ย
ฉะนั้นแล้วสาธุชนครับกองบุญต่างๆที่ตั้งอยู่เรียงราย
เนี่ย เออ
บักลา
ตั้งแต่ดอกไม้ธูปเทียนทองมะลิมานาบุปผามาลัยตั้งแต่พระป่ารอยฟ้าอนารอสวรรค์นั้นก็
ป้าขอบคุณค่ะ
ร่วมบุญสร้างกุศลกับทางวัดได้หรือท่านใดครับหลวงพ่อนาเน้นย้ำนะครับ ออกคนหาย คุณนุกูล อินทวงศ์นะมาหาญาติที่หลังกองอำนวยการใต้อุโบสถด้วยนะครับตอนนี้
แต่ผู้หญิงใส่เป็นไดวะ
ญาติหาท่านไปเจอนะครับนะมาเจอกันที่ตึก
หลายคนเลยไม่ยิ่งใส่
แสดงว่ามื้อนี้บ่มีลำฉากแรกกันบ่พออาทิตย์แล้วบ่ทันแต่งตัวอยู่
ประชาสัมพันธ์ด้วย คุณนุกูล
บ่มี
นะครับนะ
ฮะ
สามทุ่มเริ่มแสดงเลยจุดผู้แสดงเต้นเลย
มาเจอญาติของท่านด้วยนะครับนะที่
โอ้ยมันเลิศ
ตึกประชาสัมพันธ์นะฉะนั้นแล้ววันนี้สาธุชนครับนะคนใจดีใจบุญไม่ว่าจะเป็นชาวไทยชาวเมียนมาชาวกัมพูชาศิษยานุศิษย์สาธุชนทุกท่าน
เออ เลิศแฮง นี่ล่ะที่คงต้องการ
นะครับได้มาร่วมบุญได้มาสร้างกุศลและกองบุญ
ค่ะ เพิ่นบ่แจ้งจักเที่ยเลยว่า
ตีสี่ครับตีสี่
ต่างๆ ของทางวัดไม่ว่าจะเป็นผูกผ้าสามสีที่ช่อฟ้าพญาตาปิด
ที่หัวหน้า วางซะที่หัวหน้า
แมนครับแมน
ทองลูกนิมิตทั้งเก้าลูกแปดทิศพระอาราม
เออ คันหัวหน้าวางซะผมก็
และก็จะมีกองบุญกองกุศลอีกหลายกองบุญที่รอท่านผู้ใจดี
ตามหัวหน้าว่าแหละ จ้างก็บ่แม่น
ที่รอเศรษฐีผู้ใจบุญครับได้มาร่วมบุญได้มาสร้างกุศลกับทางวัดโศกกลางของเรา
เพราะว่ามาเรียนเทื่อก่อนกับตีห้าตีสี่
ได้มาร่วมอนุโมทนาบุญ
รอบแรกรอบที่แล้วอ่ะ
แมน
นะครับไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ธูปเทียนทองไม่ว่าจะเป็น
เจ้ บ่มีคนร้องเรียนร้องเอ้ยตัว
เขาลองแล้ว
ทำบุญกับน้ำมันตะเกียงเรียบเรียงชีวิตของเราหรือท่านใดนะวันนี้ได้รับโพเงินโพ
ตีกันแน่สิได้เลิกกันว้า
<laughs>
ทองนะเดี๋ยวไปกองทิ้ง
บ่เล่นบ่อีหลี
ฮะ
ในถาด
บ่เล่นบ่อีหลี
นะเดี๋ยวคนที่หลังก็จะมา
บ่เรียน
ว้าย
ถามโฆษกโอ้ใครนะ
ไปตีหัวหน้าจักมื้ออยู่
เอาโพพ่อโพแม่มาทิ้งไว้ในถาด
ตีกันแน่ ตีกันแน่
นะ
ว่า
เออ
ถ้าไม่พร้อมในปัจจัยก็ติดที่
ตีกันอย่าตีอย่าตีนะตีเลย
เดี๋ยวกูตีเดี๋ยวกูตีหัวหน้าวงเดี๋ยว
เดียวกันครับคือต้นโพ เราบูชาพระคุณพ่อเราบูชาพระคุณแม่เขา
เฮ็ดเรื่องแม่เฮ็ดแบบว่า สร้างประเด็นเนาะให้ได้เลิก
เนาะ
บอกว่าร่างกายที่ได้มาสามสิบสอง
หมอลำตีกันแล้วว่าจ้ะ
นะสามสิบสองประการนี้ใครละให้มานะนะวันนี้มีโอกาสมาเดินที่วัดมาเที่ยวงานวัดมาทำบุญที่วัดได้ก็พ่อแม่ให้ชีวิตเรามาฉะนั้นแล้ววันนี้นะลูกกตัญญู
โอ้เขาเฮ็ดจั่งซี้
หญิงและชายวันนี้ทำบุญได้บูชาพระคุณพ่อและบูชาพระคุณแม่ติดที่ต้นโพเงินติดที่ต้นโพทองนะติดทางซ้ายทางขวาอุ้ยน่าชื่นใจแสดงว่ารักทั้งพ่อรักทั้งแม่ฉะนั้นแล้ววันนี้นะครับนะท่านใดที่มีโอกาสถือโพเงินโพทองอย่าไปกองทิ้งไว้
โอ้มื้อนี้บ่มีคนทาแป้งทางหลังให้เด้ พอเห็น แม่ๆนั่งอยู่นี่มาส่องเบิ่ง ได้ยินแต่เสียงแตกสวดๆ
เดี๋ยวคนข้างหลังก็มาถามโฆษกว่าใครเอาคุณลุงคุณป้ามาทิ้งไว้ในถาดแต่ก็ยังไม่พร้อมกติ
เดี๋ยวจะมาให้รูปหลังให้อยู่หั่น
รูปตอนไหนแม่
อยู่ที่เดียวกันนะต้นโพ
ตอนลง
ตอนนี้แล้ว
นะโชว์ตกบุญ
เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดออกก็มา
ตอนนี้
ตรงนั้นตั้งจิตอธิษฐานเขาบอกว่าทำบุญให้อธิษฐานทำทานให้ตั้งใจ
รูปนั่น เนาะ ไปเปลี่ยนชุดออกเดี๋ยวให้มันพอสี่นาทีก่อนน่ะ
ไม่ใช่ว่าเดินผ่านไปเอาตังใส่ตู้เย็นไปปุ๊บเนี่ยตัวอยู่ที่เงินอยู่ที่นะพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านบอกว่าเงิน
ว่าหันได้สี่นาทีบัดนี้ก็อีกสี่นาที ปาดเล่นแจ้งเลยว่าติเฮาไปสระบุรีเด้อบัดนี้
เขาบอกว่าเปรียบเสมือนสิ่งหยาบ
น่าจะตีสาม
ไกลเติบอยู่นะ
เนาะ นะสตังค์ของเรานี่เปรียบเสมือนสิ่งหยาบทำไมจึงเปรียบเสมือนสิ่งหยาบล่ะหลวงพ่อบอกไว้ว่าถ้าเงินของเราไปซื้อมีดก็ได้มีดซื้ออาหารก็ได้อาหารซื้อขวานได้ขวานนะสตังค์ของเราเอาไปจ้างค่าคนก็ได้ค่าคนแต่วันนี้เราเอาสตังค์ของเรา
แล้วทีนี้มันออกไปด้วยนะรถติดด้วยนะ เวลาออกรถติดด้วย เอาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะคะ ฝาก ฝากให้เบิ่งได้เด้อคลิปเด้อ
มาเปลี่ยนสภาพให้เป็น
เบิ่งคือเก่า
เออ
บุญ
เบิ่งให้แหน่
นะเอามาบดให้เป็นบุญเป็นกุศลเป็นบุญดอกไม้ธูปเทียนทองเป็นบุญผ้าป่าลอยฟ้า
สิไปเปลี่ยนชุดแล้วค่ะ สิมาใส่หาใส่คนทาแป้งให้